สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมคาตานะไฟนะฮะสุ่มคาตานะไฟ ก็ จะมารีวิวกิจกรรมบางอย่างด้วยแหละฮะ กิจกรรมเทศกาลไอวอลก็จะมีคนรีวิวไปแล้วล่ะครับ นี่นะครับกิจกรรมเทศกาลไอวอล ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะ ยิงนัดละ25เพชร200 10นัดก็200นะฮะ ของรางวัลก็จะตามนี้เลย สมมติว่าถ้าเรายิงไอวอลนี้ครบ100 damage เห็นไหมตรงนี้จะมี damage นี่นะฮะตรงนี้ นะฮะก็จะถ้าครบเราก็จะได้วอลนี้ แต่ก็จะมีโอกาสของในนี้ เช่นไอวอลนี้นะ ไอวอลสีม่วง spiky อะไรสักอย่างนี้นะฮะช่างมันเถอะ <laughs> ก็เราไปกิจกรรมอะไรนะฮะ นี่คาตานะ เราจะมาดูนะฮะว่าจะเกลือหรือจะเค็ม สุ่มหาคาตานะกันเลยฮะ จะเจอกับของอะไรนี่ไม่รู้ฮะ คาตานะจะออกไหม คาตานะจะมาเร็วหรือมาช้า ว่าไงฮะว่าไง เสียเยอะแล้วฮะเหลือ1,600เพชรแล้วนะ นี่แน่คาตานะมาแล้ว เรามาสุ่มกันเลยฮะ ผมว่าอันนี้ชัวร์ โอ้ตรงกลาง นี่ฮะเราได้คาตานะมาแล้ว ก็เหลือ923เพชรนะฮะก็ ไม่เค็มฮะ ก็เกือบจะเค็มนะฮะทุกคน ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
ก็ เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบายโชคดีครับ ขอให้ทุกคนไม่เกลือนะฮะ